บางครั้งดูเหมือนว่าเรากำลังทำทุกอย่างถูกต้อง การลงทุนเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ และมองหาวิธีปรับปรุงชีวิตทางการเงินของเราแต่ผลลัพธ์ไม่ปรากฏคุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหม บางทีความลับอาจไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แต่อยู่ในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ ความจริงก็คือบ่อยครั้งวิธีแก้ปัญหาของเราอยู่ที่สิ่งที่เรียบง่ายที่สุด ในสิ่งที่เราปล่อยวาง โดยไม่มีใครสังเกตเห็นในชีวิตประจำวันของเรา ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาพูดถึงพิธีกรมอที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง ซึ่งงอสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของคุณ และนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้มากขึ้น คุณเคยหยุดคิดว่ากุญแจในการไขความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์อาจอยู่ในครัวของคุณหรือไม่ ดูเหมือนจะแปลกแต่ภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาโบราณเผยให้เห็นเช่นนั้น ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แบ่งปันกับเพื่อนๆและแน่นอนดูให้จบ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ที่นี่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างน่าประหลาดใจ และหากคุณชอบเนื้อหาประเภทนี้สมัครสมาชิกช่อง และเปิดใช้งานกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกสิ่งตอนนี้เรามาดูกันว่าพิธีกรรมอบเชยและน้ำตาล ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคมสามารถดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไร วันนี้ฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับพิธีกรรมง่ายๆ ที่สามารถเปลี่ยนมุมมองของคุณได้และใครจะรู้จะดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น ไม่ต้องการอะไรที่ซับซ้อน แค่อบเชยน้ำตาล และความตั้งใจเล็กน้อยอาจดูเหมือนมาจากภาพยนตร์ แต่การปฏิบัตินี้มาจากคำสอนของพุทธศาสนา และมีการใช้มานานหลายศตวรรษเพื่อดึงดูดพลังงานที่ดีการกระทำเล็กๆน้อยๆเช่นนี้สามารถปลดล็อกพลังอันทรงพลังที่อยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว เพียงรอให้เราส่งพลังเหล่านั้นไปในทางที่ถูกต้อง ตอนนี้คิดกับฉัน คุณต้องสูญเสียอะไร พิธีกรรมที่ทำง่ายด้วยวัตถุดิบที่คุณมีอยู่แล้วที่บ้านและอย่างน้อยที่สุดก็จะทำให้จิตใจคุณสงบมากขึ้นชีวิต ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนในการทำงานบางครั้งสิ่งที่เราต้องมีคือศรัทธาเพียงเล็กน้อย และมุ่งความสนใจไปที่สิ่งเรียบง่ายฉันขอเชิญชวนให้คุณลองใช้ และดูว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร คุณเคยหยุดคิดว่าส่วนผสมง่ายๆเช่นอบเชยและน้ำตาลสามารถมีความหมายที่ลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ตลอดประวัติศาสตร์สารเหล่านี้เป็นมากกว่าเครื่องงอปรุงรสในครัวพวกมันถูกใช้ในวัฒนธรรมต่างๆเพื่อดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและการปกป้องตัวอย่างเช่นอบเชยขึ้นชื่อจากคุณสมบัติที่ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ในขณะที่น้ำตาลมีพลังในการเติมความหวานให้ชีวิตนำความกลมกลืนและแรงสั่นสะเทือนที่ดีมาสู่ผู้ที่ใช้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการปฏิบัติเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงประเพณีเดียวเท่านั้น ในหลายศาสนาทั้งสมัยโบราณและสมัยใหม่ เราเห็นพิธีกรรมที่ใช้ส่วนผสมเหล่านี้ ในพุทธศาสนาอบเชยใช้ในการชำระล้างพลังงานด้านลบ และเปิดเส้นทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองในทางกลับกันน้ำตาลเป็นตัวแทนของความนุ่มนวลของชีวิตดึงดูดพรและช่วงเวลาอันดีเมื่อเราใช้อบเชยและน้ำตาลร่วมกันในพิธีกรรมโดยพื้นฐานแล้ว เรากำลังขอให้จักรวาลจัดพลังงานรอบตัวเราเพื่อประโยชน์ของเรา ส่วนผสมเหล่านี้เป็นมากกว่าสัญลักษณ์สิ่งเหล่านี้เป็นการเชิญชวนให้จักรวาลเริ่มสมรู้ร่วมคิดเพื่อประโยชน์ของเราลองจินตนาการถึงพลังของพิธีกรรมที่ผสมผสานการทำให้อบเชยบริสุทธิ์เข้ากับความหวานของน้ำตาล เสมือนส่งสัญญาณชัดเจนว่าเราพร้อมรับพรและโอกาสบางครั้งความเรียบง่ายเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และคุณสามารถเริ่มการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้ ความหมายมากมายที่อบเชยและน้ำตาลมีในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนั้น ช่างน่าทึ่งตัวอย่างเช่นในศาสนาฮินดูอบเชยมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับพระแม่ลักษมีเทพที่เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์เมื่อเราใช้อบเชยในพิธีกรรมเรากำลังเรียกพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่พระลักษมีเป็นตัวแทน เพื่อเชิญชวนให้เธออวยพรชีวิตของเราในศาสนาแอฟโฟรบราซิเลียนน้ำตาลเป็นสัญลักษณ์ของความนุ่มนวลใช้เพื่อเติมความหวานให้กับสถานการณ์ที่ยากลำบากและนำมาซึ่งความสามัคคีโดยเฉพาะในความสัมพันธ์เขาเตือนเราว่าเช่นเดียวกับน้ำตาลที่ทำให้อาหารหวานเราก็สามารถทำให้ชีวิตและปฏิสัมพันธ์รอบตัวเราดีขึ้นได้เช่นกัน ประเพณีทางจิตวิญญาณเหล่านี้แสดงให้เราเห็นว่า เราไม่จำเป็นต้องมีพิธีกรรมที่ซับซ้อน หรือเข้าถึงไม่ได้เพื่อดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและความสุขบางครั้งความเรียบง่ายและความบริสุทธิ์ของส่วนผสมก็เพียงพอแล้วตราบใดที่เรารู้วิธีส่งพลังงานที่ถูกต้องสิ่งที่สร้างความแตกต่างจริงๆไม่ใช่พิธีกรรมแต่เป็นความตั้งใจและความศรัทธาที่เราใส่ลงไปแต่ละวัฒนธรรมสอนเราในเรื่องนี้ด้วยวิธีที่ไม่ซ้ำใครแต่แก่น แท้ก็เหมือนกันเสมอนั่นคือพลังงานที่เราปล่อยออกมาจะส่งกลับมาหาเรา ดังนั้นด้วยพิธีกรรมนี้ด้วยอบเชยและน้ำตาลคุณกำลังเชื่อมต่อกับเครือข่ายภูมิปัญญาของบรรพบุรุษความเรียบง่ายขององค์ประกอบเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวสิ่งของแต่เป็นพลังงานที่คุณใส่ลงไปในกระบวนการในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีการใช้ส่วนผสมเหล่านี้อย่างถูกต้องเพื่อดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและความกลมกลืนที่คุณกำลังมองหา เมื่อคุณเข้าใจถึงพลังของอบเชยและน้ำตาลแล้ว เรามาดูพิธีกรรมทีละขั้นตอนกันดีกว่าขั้นแรกหยิบน้ำหนึ่งแก้วแล้ว เติมอบเชยหนึ่งช้อนชาและน้ำตาลหนึ่งช้อนชาลงไปขณะที่คุณทำเช่นนี้ลองจินตนาการว่าคุณกำลังรวมพลังอันทรงพลังที่ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองการปกป้องและความสามัคคีเข้ามาในชีวิตของคุณการผสมที่เรียบง่ายนี้เป็นสัญลักษณ์ของการรวมกันของพลังงานที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในขณะที่คุณผสมให้จินตนาการถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เข้ามาหาคุณเหมือนกระแสน้ำที่ค่อยๆไหลเข้าหาคุณ จากนั้นเขียนความปรารถนาและความตั้งใจลึกที่สุดของคุณลงในกระดาษอาจเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการตั้งแต่ชีวิตทางการเงินที่มั่นคงยิ่งขึ้นไปจนถึงความสามัคคีในความสัมพันธ์ของคุณสิ่งสำคัญคือความปรารถนาเหล่านี้มาจากใจถือกระดาษไว้ครู่หนึ่งหลับตาแล้วจินตนาการว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรหากทุกสิ่งที่คุณเขียนเป็นความจริงอยู่แล้วรู้สึกถึงความสุขและความกตัญญูราวกับว่าคุณได้ประสบความสำเร็จทั้งหมดนี้แล้ว อารมณ์เหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญในการปรับพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการแสดงออกมา เมื่อคุณรู้สึกพร้อมให้จุ่มกระดาษลงในแก้วที่มีส่วนผสมของอบเชยและน้ำตาลท่าทางนี้เป็นสัญลักษณ์ของการซึมซับความปรารถนาของคุณในพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองและการปกป้องวางแก้วไว้ในที่ปลอดภัยซึ่งสามารถไม่ถูกรบกวนและไว้วางใจว่าจักรวาลได้เริ่มทำงานเพื่อคุณแล้วพิธีกรรมง่ายๆนี้สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ตราบใดที่คุณเชื่อในพลังแห่งความตั้งใจของคุณ ความกตัญญูเวทีเป็นหนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและแสดงความปรารถนาของคุณอย่างงอไม่ต้องสงสัยเมื่อคุณรู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจสำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วคุณจะเปิดพื้นที่ที่มีพลังเพื่อรับมากขึ้นในระหว่างพิธีกรรมจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องรักษาทัศนคติแห่งความกตัญญูอย่างต่อเนื่องอาญาเพียงรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณได้ทำสำเร็จแล้วแต่ให้ทำเหมือนกับว่าความปรารถนาของคุณเป็นจริงแล้ว ด้วยการขอบคุณล่วงหน้าก็เหมือนกับการบอกกับจักรวาลว่า ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันต้องการกำลังมาถึงแล้ว ความรู้สึกขอบคุณนี้ทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กอันทรงพลังส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังจักรวาลว่าคุณเห็นคุณค่าของพรขององค์คุณและพร้อมที่จะรับมากขึ้นราวกับว่าการตระหนักถึงสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วคุณกำลังเปิดประตูรับโอกาสและความสำเร็จใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณพลังงานแห่งความกตัญญูนั้นเบาลื่นไหล และมีพลังที่จะทวีคูณสิ่งดีๆทั้งหมดที่คุณดึงดูด โปรดจำไว้ว่าความกตัญญูภัยดึงดูดพรมากขึ้นเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของคุณอีกด้วยเมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆที่คุณมีอยู่แล้วมุมมองของคุณจะเปลี่ยนไปและสิ่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มและมั่นใจมากขึ้น ดังนั้นในขณะที่คุณประกอบพิธีกรรมให้รักษาพลังงานอันมีชีวิตชีวาแห่งความกตัญญูไว้ ในทุกความคิดและการกระทำแล้วคุณจะเห็นว่ามันสามารถขยายผลออกไปในรูปแบบที่น่าแปลกใจได้อย่างไร เราจมอยู่ในสนามพลังงานที่มองไม่เห็นซึ่งมีอิทธิพลต่อทุกสิ่งรอบตัวเราตลอดเวลาเรามักจะไม่ตระหนักถึงผลกระทบของพลังเหล่านี้แต่พวกมันอยู่ตรงนั้นและกำหนดประสบการณ์ของเราอารมณ์ และความตั้งใจของเราเปรียบเสมือนคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านสนามมอพลังงานนี้และเมื่อเรามุ่งไปอย่างมีสติเราก็จะสามารถดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาได้เมื่อเราประกอบพิธีกรรมอบเชยและน้ำตาลเรากำลังทำสิ่งนั้น ปรับความตั้งใจของเราด้วยพลังงานที่ล้อมรอบเราเพื่อนำพาพวกเขาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและการปกป้อง ฟิสิกส์ควอนตัมเป็นสาขาหนึ่งของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แสดงให้เราเห็นว่าทุกสิ่ง ในจักรวาลสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลารวมถึงความคิดและความรู้สึกของเราด้วยความตั้งใจแต่ละอย่างที่เราวางไว้ในพิธีกรรมจะปล่อยความถี่ที่สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนเหล่านี้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมโดยการประกอบพิธีกรรมด้วยความซาบซึ้งและตั้งใจคุณจะเชื่อมต่อกับความถี่ที่สามารถดึงดูดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและจับต้องได้เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยการฝึกฝนนี้คุณไม่เพียงแต่แสดงความปรารถนาออกมาเท่านั้นแต่ยังรวมพลังของคุณเข้ากับโอกาสและสถานการณ์ อันเอื้ออำนวยอีกด้วย ปฏิสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์ของเรากับสนามพลังงานโดยรอบนั้นทรงพลังมากด้วยการถ่ายทอดความตั้งใจของคุณในทางบวกคุณกำลังกำหนดความเป็นจริงรอบตัวคุณอย่างแท้จริง ดังนั้นแต่ละขั้นตอนของพิธีกรรมตั้งแต่การผสมอบเชยและน้ำตาลไปจนถึงการแสดงความกตัญญูและการมองเห็น จึงเป็นวิธีการประสานพลังของคุณกับสิ่งที่คุณต้องการแสดงออกมานี่คือสิ่งที่ทำให้การปฏิบัตินี้มีประสิทธิภาพและเปลี่ยนแปลงได้ โปรดจำไว้ว่าพิธีกรรมเป็นเพียงจุดเริ่มต้นมันเปิดประตูแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะผ่านมันไป ไม่มีประโยชน์ที่จะรอให้ความเจริญรุ่งเรืองตกลงมาจากฟากฟ้าหากคุณไม่เต็มใจ ที่จะดำเนินการหากเป้าหมายย่อของคุณคือการได้งานใหม่ การทำพิธีกรรมและรออย่างเดียวนั้น ไม่เพียงพออัปเดตประวัติย่อของคุณส่งไปยังบริษัทที่เหมาะสม และพูดคุยกับบุคคลที่สามารถช่วยเหลือคุณได้จักรวาลตอบสนองต่อการกระทำเมื่อคุณเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางที่คุณต้องการโอกาสที่ไม่คาดคิดก็เริ่มปรากฏขึ้น พิธีกรรมเป็นความร่วมมือที่ทรงพลังระหว่างพลังงานที่คุณใส่เข้าไปในจักรวาลและการกระทำที่คุณทำในแต่ละวันให้คิดว่ามันเหมือนกับการหว่านเมล็ดพืชคุณต้องรดน้ำดูแลมันและเอาใจใส่ มันเพื่อให้มันเติบโตเช่นเดียวว่ากับความปรารถนาของคุณการผสมผสานระหว่างความตั้งใจที่ชัดเจนความกตัญญูอย่างจริงใจและความพยายามอย่างมีสติเป็นสิ่งที่สร้างรากฐานที่สมบูรณ์แบบสำหรับความสำเร็จที่จะปรากฏในชีวิตของคุณ ความจริงก็คือจักรวาลทำงานสอดคล้องกับการกระทำของเราการลงมือปฏิบัติแม้จะเล็กน้อยคุณแสดง ให้จักรวาลเห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นต่อความฝันของคุณโอกาสต่างๆก็เริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้งในแบบที่คุณคาดไม่ถึงดังนั้นจำไว้ว่าพิธีกรรมคือจุดประกายแต่การกระทำคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้เปลวไฟแห่งความสำเร็จเปล่งประกาย ฉันเคยทำพิธีกรรมนี้มาหลายครั้งแล้ว และฉันสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่ามันเปลี่ยนชีวิตของฉันในแบบที่ฉันไม่เคยจินตนาการมาก่อนทุกสิ่งที่ฉันขอด้วยความศรัทธาและความตั้งใจก็กลายเป็นจริงและด้วยวิธีที่ดีกว่าที่ฉันคาดไว้ตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งงอคือตอนที่ฉันได้งานในฝันซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันมองหามานานและดูเหมือนไปไม่ถึงแต่นอกจากนี้ฉันยังสามารถดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆเช่นความสัมพันธ์และโอกาสทางการเงิน เช่นเดียวกับที่พิธีกรรมได้ผลสำหรับฉันฉันก็มั่นใจอย่างยิ่งว่ามันก็สามารถได้ผลสำหรับคุณเช่นกันเมื่อคุณปฏิบัติพิธีกรรมด้วยความศรัทธาความตั้งใจที่ชัดเจนและใจที่เปิดกว้างจักรวาลก็เริ่มสมรู้ร่วมคิดเพื่อคุณเคล็ดลับคือการเชื่อและปฏิบัติตามพลังงานนี้มันไม่ใช่เวทมนต์ที่เกิดขึ้นทันทีแต่เป็นกระบวนการที่ทำให้คุณปรับตัวเข้ากับแรงสั่นสะเทือนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นอย่าสงสัยในพลังที่คุณต้องเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณความเจริญรุ่งเรืองอยู่รอบตัวคุณรอให้คุณเชื่อมต่อกับมันหากคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้เปิดใจให้กว้างและศรัทธาที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกับฉันคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเช่นกัน สุดท้ายนี้ฉันต้องการแบ่งปันข้อความพิเศษกับคุณความกตัญญูความศรัทธาและการกระทำเปรียบเสมือนเพื่อนสามคนที่แยกจากกันไม่ได้ซึ่งจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายคิดว่าความกตัญญูเป็นแสงสว่างที่ส่องสว่างเส้นทางของคุณแสดงให้คุณเห็นพรที่คุณมีอยู่แล้ว และเตรียมพื้นที่เพื่อรับมากขึ้นทุกครั้งที่คุณขอบคุณคุณกำลังส่งข้อความถึงจักรวาลว่าคุณพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและจำไว้ว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้คุณได้ก้าวแรกไปแล้วด้วยการเปิดตัวเองสู่การเดินทางครั้งนี้ หากวิดีโอนี้เป็นแรงบันดาลใจหรือช่วยเหลือคุณในทางใดทางหนึ่งฉันอยากให้คุณชอบและแชร์กับคนที่ต้องการได้ยินข้อความนี้ด้วยเราสามารถสร้างคลื่นแห่งความคิดเชิงบวก และแรงจูงใจที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตรอบตัวเราเมื่อร่วมมือกันเมื่อติดตามช่องคุณจะเข้าร่วมชุมชนที่อุทิศให้กับการเติบโตและความเจริญรุ่งเรืองซึ่งทุกคนสามารถเรียนรู้จากกันและกันและเติบโตไปด้วยกัน ขอบคุณมากสำหรับการมาอยู่ที่นี่และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้โปรดติดตามวิดีโอหน้าซึ่งเราจะสำรวจวิธีอื่นๆในการดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และความสุขเข้ามาในชีวิตของเราข้อควรจำพลังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณอยู่ในมือคุณและคุณสามารถบรรลุทุกสิ่งที่คุณต้องการได้